สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่ 4 รู้ที่จะปรับเปลี่ยน รู้ที่จะรอด ฟ้ายังไม่ทันสว่าง ผมกับพ่อก็ต้องเตรียมตัวออกจากที่พักกันแล้ว จากที่พักของเราคือศาลเจ้าในสุสาน เดินออกจากสุสาน ข้ามเขาเตี้ยๆลูกหนึ่ง ตัดผ่านทางเดินตามคันนาเล็กๆ ทะลุถนนเส้นเกษตรกรรม กว่าจะมาถึงหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดก็เป็นระยะทาง 1-2 กิโลเมตร ทางเดินก็แสนจะลำบาก ผมต้องคอยจูงพ่อเดินด้วยความระมัดระวังไปตลอดทาง พอมาถึงหมู่บ้าน พ่อก็จะพาผมไปเดินเคาะประตูตามบ้านทีละหลังๆ ตอนนั้นผมยังเล็กมาก แล้วพ่อก็ตาบอดด้วย จึงทำให้มีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นกันอยู่หลายครั้งทีเดียว เช่น ครั้งหนึ่งที่เรามาเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง พอประตูเปิดออกมา เจ้าของบ้านก็ถ่มน้ำลายใส่หน้าเราทันที พร้อมกับตะโกนด่าเสียงสั่นว่า เคาะอะไร ตาบอดเหรอ ไม่เห็นหรือไงว่าเรากำลังจะจัดงานศพกันอยู่นะ ฮะ โถ ก็ผมมองไม่เห็นจริงๆ ตอนนั้นผมยังสูงไม่ถึง100 เซนติเมตรดีเลย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามีงานศพ พ่อก็รีบขอโทษขอโพยเขายกใหญ่ แล้วเราสองคนก็รีบหลบออกมา เมื่อมาถึงบ้านหลังใหญ่ ยังไม่ทันจะเดินเข้าไปใกล้สักเท่าไหร่ หมาตัวโตหนึ่งเห่าเสียงดังขึ้นพร้อมกับกระโจนออกมาทันที เราตกใจใส่เกียร์ถอยหลังหนีแทบไม่ทัน คนหนึ่งตาบอด อีกคนหนึ่งก็เด็กเล็ก ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนดี ลุกลี้ลุกลนวิ่งชนกันเองเข้า ผมโดนพ่อล้มทับเอาอย่างจัง เจ็บจนร้องไห้จ๋า แถมยังถูกพ่อด่าซ้ำอีกว่า หนอย ข้าตาบอดแล้วแกก็เลยไม่มีตาด้วยหรือไง ผมเอามือนวดเข่าข้างที่เจ็บ ร้องพลางจูงพ่อเดินต่อไป พ่อก็ยิ่งโมโหหนักเข้า ตะเบงเสียงดุผมอีกว่า แล้วแกจะร้องไห้หาอะไรอีกฮะ ผมก็ไม่กล้าส่งเสียงอีก พอน้ำมูกไหลก็ได้แต่เบะปากเดินต่อด้วยความน้อยใจ ไม่ง่ายเลยกว่าจะมีคนนำอาหารเหลือที่บูดจนเริ่มส่งกลิ่นเปรี้ยวมาให้เรา กระนั้นเราก็ยังซาบซึ้งใจยิ่ง เฝ้าขอบคุณเล่าจากนั้นก็มาเคาะประตูบ้านข้างๆ พอเจ้าของบ้านเปิดประตูพัวออกมาก็จ้องหน้าเราแล้วว่า จนจนผีจะมารับไปอยู่แล้ว ยังต้องมาทำบุญทำทานให้พวกแกอีกหรือไงวะ แล้วแต่น้องชาย ไอ้กับข้าวของพวกแกนั่นเอามาเผื่อแผ่ให้พวกเรากินบ้างได้ไหม ผมรู้สึกตกใจมากที่เขาอยากได้อาหารของเรา จึงรีบจูงพ่อเดินหนีไป นึกไม่ถึงเลยว่า ในโลกนี้จะยังมีคนที่อยากได้แม้แต่ข้าวขอทาน